大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราซื้อจะพานักเรียนมาทบทวนบทเรียนกันค่ะ ตั้งแต่บทที่ 5 ถึงบทที่ 8 กันเลยนะคะ วันนี้เราซื้ออยากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทบทวนบทเรียนกันค่ะ เพื่อนำความรู้นี้นะคะ ไปใช้ในการสอบปลายภาคค่ะนักเรียน 颜色颜色แปลว่าสีค่ะ เราจะมาดูคำศัพท์เกี่ยวกับสีกันนะคะ สีแรกค่ะหงเซ่อหงเซ่อแปลว่าสีแดง หงเซ่อ สีแดง หวงเซ่อหวงเซ่อ สีเหลือง หวงเซ่อ สีเหลือง เฮยเซ่อ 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 สีดำ ไปเซ่อ ไปเซ่อ สีขาว ไปเซ่อ สีขาว หลานเซ่อ หลานเซ่อ สีฟ้า หลานเซ่อ สีฟ้า 绿色绿色สีเขียว 绿色สีเขียว ต่อมาคือคำกริยานะคะ คือคำว่า喜欢喜欢แปลว่าชอบ ถ้านักเรียนต้องการจะสื่อสารที่ใช้คำว่า喜欢นะคะ นักเรียนต้องการจะพูดถึงใครนะคะ喜欢ตามด้วย颜色ค่ะ ใคร คนที่เราต้องการจะพูดถึงนะคะ ตามด้วย喜欢ตามด้วยสีที่เราชอบค่ะ我喜欢黄色我喜欢黄色ฉันชอบสีเหลือง我喜欢蓝色我喜欢蓝色ฉันชอบสีฟ้า我喜欢白色我喜欢白色ฉันชอบสีขาว我喜欢黑色我喜欢黑色ฉันชอบสีดำ我喜欢绿色我喜欢绿色ฉันชอบสีเขียว ต่อมานะคะ เราจะไปดูคำศัพท์ในเรื่องของเจี้ยเหรินค่ะ เจี้ยเหริน คนในครอบครัว เยเย่ เยเย่ คุณปู่ เยเย่ คุณปู่ 奶奶奶奶奶奶 คุณย่า 奶奶 คุณย่า 爸爸爸爸 คุณพ่อ 爸爸 คุณพ่อ 妈妈妈妈妈妈 คุณแม่ 妈妈 คุณแม่ 哥哥哥哥 พี่ชาย 哥哥 พี่ชาย 弟弟弟弟 น้องชาย 弟弟 น้องชาย 爱爱 รัก 爱 รัก ต่อมานะคะ ถ้าเราจะต้องการสื่อสาร 我爱 ตามด้วยคนในครอบครัวที่เราต้องการจะพูดถึงว่าเรารักใครนะคะ 我แปลว่าฉัน 爱แปลว่ารัก แล้วก็ตามด้วยคนในครอบครัวที่เราต้องการกล่าวถึงค่ะ ตัวอย่างเช่น 我爱爸爸我爱爸爸 ฉันรักพ่อ 我爱妈妈我爱妈妈 ฉันรักแม่ 我爱老师我爱老师我爱老师 ฉันรักคุณครู ทั้งหมดนี้นะคะที่เราซื้อได้อัดในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คือการทบทวนบทเรียนนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทบทวนนะคะ แล้วก็นำความรู้นี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ในการสอบปลายภาคค่ะ 再见 บ๊ายบาย。